สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย จะเข้าสู่แมตช์การแข่งขันฟุตบอลที่สำคัญที่สุดของโลก นั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นเองครับ โดยหลายท่านอาจจะทราบกันแล้วครับว่าทีมชาติไทยโดยการนำของหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น อากิระนิชิโนะต้องเดินทางไปแข่งขันยังประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ใน สาม นัดที่เหลือกับอินโดนีเซีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เจ้าภาพ และปิดท้ายกับมาเลเซีย เมื่อมาดูสถานการณ์ล่าสุดในตารางคะแนนของกลุ่มที่มีทีมชาติไทย นั่นก็คือกลุ่ม G เราจะพบว่าสถานการณ์ค่อนข้างสูสีกันมากทั้ง สี่ ทีมครับ ทั้งทีมชาติไทย ทีมชาติเวียดนาม ทีมชาติมาเลเซีย และทีมชาติ ยู เอ อี เจ้าภาพนะครับ ทุกทีมยังมีโอกาสเข้ารอบ และมีโอกาสพลาดท่าตกรอบกันได้ทั้ง สี่ ทีมครับ โดยขณะนี้เวียดนามนำอยู่อันดับที่ หนึ่ง ด้วย สิบเอ็ด คะแนนจากการชนะ สาม เสมอ สอง โดย สอง นัดที่เสมอก็คือการพบกับทีมชาติไทยทั้งเหย้าและเยือนครับ มาเลเซียอยู่อันดับที่ สอง ด้วยผลงานชนะ สาม แพ้ สอง ผลชนะ สาม นัดนั้นมาจากการเย่าเยือนอินโดนีเซีย และเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติไทยครับ ส่วนทีมชาติไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ สาม มี แปด คะแนน จากการชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง ครับ ขณะที่เจ้าภาพสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่าที่เรียกสั้นๆว่า ยู เอ อี นะครับ แม้จะมีเพียง หก แต้ม แต่แข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ หนึ่ง นัด และในทุกนัดที่เหลือครับจะเป็นการเล่นในบ้านด้วยสภาพแวดล้อมที่ได้เปรียบทุกทีมในกลุ่มอย่างที่สุดครับ สถานการณ์ล่าสุดของทีมชาติไทย ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ตัดสินใจส่งนักเตะไป ยู เอ อี มากถึง สามสิบเก้า คน เนื่องจากสถานการณ์ของทีมก่อนหน้านี้ที่ต้องเผชิญกับปัญหาการกักตัวจากปัญหาโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ทำให้ไม่ได้มีการฝึกซ้อมตามแผน และไม่ได้มีการตัดตัวนักเตะครับ อย่างไรก็ตามปัญหาที่เป็นข่าวร้ายของแฟนบอลไทยจริงๆ นั่นก็คือการถอนตัวของเหล่าบรรดาซูเปอร์สตาร์ของทีมครับเริ่มจากการถอนตัวของธีรศิลป์แดงดาที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ จนกระทั่งล่าสุดการประกาศถอนตัวของธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายตัวเก่งนะครับ จากปัญหาทางด้านสโมสร การกักตัวและครอบครัวที่ญี่ปุ่นครับ ก็ยิ่งทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยนั้นต้องตกตะลึงและอึ้งไปตามๆกันเลยทีเดียว เพราะอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศนั้นล้วนให้กำลังใจพร้อมสนับสนุนเป็นแรงพลังให้กับธีราทรประสบความสำเร็จในเส้นทางฟุตบอลที่ประเทศญี่ปุ่น ออกโรงปกป้องต่อสู้กับแฟนบอลชาติอื่นๆอยู่เคียงข้างให้กำลังใจเจ้าอุ้มยามประสบปัญหาตลอดนะครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อเจ้าอุ้มเนี่ยประสบความสำเร็จกลายเป็นหนึ่งในนักเตะระดับต้นๆที่วงการฟุตบอลของเอเชียนั้นยกย่องยอมรับย่อมทำให้แฟนบอลที่คอยหนุนหลังมาโดยตลอด มีความคาดหวังว่าจะได้เห็นความสามารถที่พัฒนาไปไกลของอุ้ม มาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติไทย กับเป้าหมายฟุตบอลโลก ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญและมีค่ามากที่สุดของวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลโลกครับ อย่างที่กูรูด้านฟุตบอลมักจะพูดกันเสมอครับว่าการส่งออกนักเตะไปพัฒนาฝีเท้าที่ต่างประเทศคือแนวทางการพัฒนาความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยแต่หากนักเตะถูกพัฒนาในต่างประเทศแต่ไม่ได้กลับมายกระดับทีมชาติกูรูฟุตบอลก็อาจจะต้องมานั่งกุมขมับและแฟนบอลก็เช่นเดียวกันครับ ท่ามกลางข่าวร้ายต่างๆก็ยังมีข่าวที่ทำให้แฟนบอลชื่นใจกับความมุ่งมั่นของนักเตะตัวเล็กๆที่ความสามารถและหัวใจนั้นไม่เล็กเลยอย่างเจ้าเจชนาธิป สรงกระสินธ์ ที่ยังยืนยันว่าจะมาช่วยทีมชาติไทยในสามนัดที่เหลืออย่างแน่นอนโดยล่าสุดสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับได้ประกาศปล่อยตัวมาช่วยทีมชาติไทยแบบไม่มีปัญหาใดๆครับ ซึ่งทางชนาธิป สรงกระสินธ์ก็ได้กล่าวขอบคุณต้นสังกัดที่ยอมปล่อยตัวมาร่วมทีมชาติไทยโดยกล่าวว่า ผมรู้สึกขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องกับทีมในการเข้าร่วมทีมชาติไทยในครั้งนี้เพราะผมไม่สามารถเข้าร่วมได้หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากสโมสร ผมไม่สามารถมีส่วนร่วมกับทีมได้มาระยะหนึ่งแล้วแต่ผมจะทำให้ดีที่สุดในฐานะตัวแทนของประเทศไทยขอบคุณสำหรับการสนับสนุน แม้ตัวเจ้าเจชนาธิปจะเพิ่งได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่านะครับและยังไม่หายดีเลยแต่เจ้าตัวก็ยังยืนยันและมุ่งมั่นที่จะรับใช้ทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดอย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โดยเจ้าเจครับได้เผยความรู้สึกกับสื่อมวลชนว่า ตอนที่ผมได้รับบาดเจ็บแล้วหมอบอกว่าเราต้องพักอย่างน้อยสองสัปดาห์ผมน้ำตาไหลเพราะอย่างแรกที่ผมคิดก็คือการต้องการช่วยฟุตบอลทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โดยตอนแรกคาดว่าอาจจะต้องผ่าตัดเข่าซึ่งที่ผ่านมาผมไม่เคยเข้าผ่าตัด แต่เมื่อเข้าสแกน เอ็ม อาร์ ไอ บอกว่าไม่จำเป็นต้องผ่าแค่ต้องพักเพื่อให้ร่างกายกลับมาและต้องใช้เวลานานพอสมควร โดยปกติผมไม่เคยปฏิเสธทีมชาติและผมไม่เคยปฏิเสธมาก่อน เพราะผมคิดเสมอว่าถ้าเราปฏิเสธทีมชาติเราอาจจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วซึ่งผมคิดว่านักฟุตบอลทีมชาติคิดเหมือนกัน จริงอยู่ที่เรารับใช้สโมสรเพราะจ่ายเงินเดือนนั่นคือหน้าที่ของเราที่ต้องตอบแทนสิ่งที่สโมสรให้เราแต่ในเรื่องของทีมชาติมันคือความภาคภูมิใจเพราะทุกคนในประเทศส่งกำลังใจมาให้เรา จากการที่เราต้องพักสองสัปดาห์จากอาการบาดเจ็บทีมแพทย์บอกว่าต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตสองสัปดาห์เช่นกัน ถึงตอนนี้ผมยังต้องรอเช็คความพร้อมนั่นหมายความว่าผมต้องใช้เวลาอีกพอสมควรที่ต้องเรียกความฟิตและส่งผลกระทบกับการรับใช้ทีมชาติ ผมกลัวว่าเราจะเป็นตัวถ่วงทุกคนในทีมที่ซ้อมมานานแต่ถ้าโค้ชเห็นว่าผมยังพอจะช่วยทีมได้ผมพร้อมรับใช้ทีมชาติไทยเสมอ นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับพ่อจุ้งนะครับก้องภพสงกระสินซึ่งเป็นคุณพ่อของเจชนาธิป สรงกระสินธ์ได้ออกมายืนยันกับสื่อมวลชนโดยกล่าวว่า ผมได้คุยกับเจอยู่ตลอด โดยเฉพาะตอนที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งตอนนี้เริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ว อาจจะต้องใช้เวลาเรียกความฟิตอีกหน่อยในการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยนัดสุดท้ายก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์จริง เจเป็นคนบอกกับผมเองว่าต้องการไปร่วมทีมชาติในการคัดบอลโลกที่ ยู เอ อี เพราะอยากเล่นทีมชาติอยู่เสมอ อีกอย่างเจเห็นว่าตอนนี้ทีมกำลังขาดตัวหลักหลายคน จึงอยากไปมีส่วนช่วยทีมบ้างไม่มากก็น้อย ส่วนการออกนอกประเทศญี่ปุ่นแล้วเมื่อกลับมาจะต้องกักตัว สิบสี่ วัน เรื่องนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว เจเองก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี หรือแม้แต่สโมสรต้นสังกัดเองต้องรู้เรื่องมาตรการพวกนี้เป็นอย่างดี ดังนั้นเรื่องการไปเล่นทีมชาติกลับมาแล้วจะมีผลต่อสโมสรคงไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอะไร ครับท่านผู้ชมครับ ชนาธิป สรงกระสินธ์เป็นหนึ่งในนักกีฬาทีมชาติไทยที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับการลงทำการแข่งขันเพื่อทีมชาติไทยอย่างเสมอต้นเสมอปลายครับ น่ายกย่องชื่นชมอย่างแท้จริง เดี๋ยววันนี้ครับแอดมินจะพาทุกท่านไปย้อนดูผลงานของเจ้าเจชนาธิปในสีเสื้อทีมชาติไทยแบบกระชับกระชับกันครับ ก่อนเตรียมตัวเชียร์เจ้าเจและนักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะครับในทัวร์นาเมนต์คัดบอลโลกที่จะถึงในเดือนหน้านี้ครับ หากเราย้อนกลับไปในช่วงต้นนะครับที่ชนาธิปเริ่มสวมเสื้อธงไตรรงค์เข้าทำการแข่งขัน ก็คือทัวร์นาเมนต์เยาวชน สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก สองพันสิบสอง ที่สนามกีฬากองทัพบก ภายใต้การคุมทีมของโค้ชช่วยสมชายช่วยบุญชุม โดยครั้งนั้นไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม อี ร่วมกับเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ไต้หวัน และกวม ฝีเท้าอันมหัศจรรย์ของเด็กไทยตัวเล็กที่ชื่อเจ เป็นที่ถูกกล่าวขานถึงอย่างมากจากทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวครับ จากสายตาคนดูที่เห็นทีมเด็กไทยชนะเกาหลีใต้และเปิดเกมบุกใส่เด็กญี่ปุ่นตลอดเกม ซึ่งครั้งนั้นทีมชาติไทยเป็นแชมป์กลุ่มในรอบคัดเลือก ด้วยการชนะเกาหลีใต้ ไต้หวัน กวม และเสมอกับญี่ปุ่นครับ จากนั้นครับเจ้าเจได้ถูกดึงขึ้นไปเล่นทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อย เริ่มตั้งแต่ยุคของวินฟริดเชเฟอร์ครับ เจ้าเจเป็นนักเตะในชุดทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน หรือ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสอง ในปีนั้นไทยพ่ายสิงคโปร์ในนัดชิงชนะเลิศแต่เราก็ได้เห็นเพชรเม็ดงามอย่างเจ้าเจชนาธิปโชว์ฝีเท้าพาบอลแหวกผู้เล่นสิงคโปร์และเริ่มเผยแววของความเป็นซุปเปอร์สตาร์อาเซียนนับตั้งแต่ตอนนั้นครับ ชนาธิป สรงกระสินธ์ทำประตูให้ทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่ไทยเปิดบ้านพ่ายคูเวตไปหนึ่งประตูต่อสาม และประตูเดียวของทีมชาติไทยในวันนั้นก็มาจากฝีเท้าของเจ้าเจชนาธิปครับ ในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแฟนบอลไทยในสนามยังมีไม่เยอะด้วยศรัทธาของบอลไทยยังไม่กลับมาครับตามผลงานทีมชาติที่ยังลุ่มๆดอนๆอยู่ในตอนนั้น แมตช์สำคัญที่ติดตราตรึงในใจคนไทยก็คือการแจ้งเกิดของทีมชาติไทยชุดดรีมทีมรุ่นใหม่ในยุคโค้ชซิโก้เมื่อเด็กไทยชุดเฉพาะกิจบุกไปถล่มทีมชาติจีนคารังมังกรถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง โดยชนาธิปคือหนึ่งในผู้ทำประตูและนักเตะหลายคนในชุดนั้นต่อมาได้สร้างผลงานเปรี้ยงปร้างสร้างความสุขให้กับคนไทยในเวลาต่อมาอีกยาวนานครับ ทีมชาติไทยภายใต้การนำโค้ชซิโก้กอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นราชาแห่งอาเซียนกลับมาได้สำเร็จในทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ โดยรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียไปได้ หากแฟนบอลหลายท่านจำได้ครับ เจ้าเจชนาธิป สรงกระสินธ์เป็นนักเตะที่ยิงประตูปิดกล่องตอกฝาโลงมาเลเซียคาสนามชาอาลัมสเตเดียม การันตีถ้วยแชมป์กลับประเทศไทยได้ครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี และเจ้าเจชนาธิป สรงกระสินธ์ก็ก้าวขึ้นเป็นสุดยอดนักเตะของภูมิภาคอาเซียน ด้วยการรับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าของทัวร์นาเมนต์ในครั้งนั้น และยังรักษารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าไว้ได้พร้อมถ้วยชนะเลิศอีกหนึ่งสมัยในปี สองพันสิบหก ชนาธิป สรงกระสินธ์พาทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี คว้าแชมป์ซีเกม สองพันสิบสาม ที่กรุงเนปิดอว์ประเทศเมียนมา และปี สองพันสิบห้า ที่สิงคโปร์ และก้าวไปถึงรอบรองชนะเลิศในเอเชียนเกมปี สองพันสิบสี่ ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ โดยเจ้าเจชนาธิปยิงประตูพาทีมชาติไทย ชนะทีมชาติจอร์แดนในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ทะลุไปถึงรอบรองชนะเลิศก่อนที่จะไปพ่ายกับเจ้าภาพเกาหลีใต้ครับ ทีมชาติไทยกลับมาสร้างกระแสฟีเวอร์แฟนบอลเต็มสนามพร้อมทั้งสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยม ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ในการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศแห่งทวีปเอเชีย หรือเอเชียนคัพปี สองพันสิบเก้า รอบแบ่งกลุ่ม ทีมชาติไทยนั้นเอาชนะทีมชาติบาเรนในนัดชี้ชะตาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากประตูโทนของชนาธิป สรงกระสินธ์ ทำให้ทีมชาติไทยนั้นสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมด้วยการทะลุเข้ารอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จครับ ชนาธิป สรงกระสินธ์ประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอล เมื่อเซ็นสัญญาเป็นนักเตะในลีกฟุตบอลสูงสุดของประเทศญี่ปุ่น กับทีมคอนซาโดเลซัปโปโร และพิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมที่คนญี่ปุ่นนั้นยอมรับ และไม่ว่าตัวของเจจะก้าวไปไกลเพียงใดในเส้นทางนักฟุตบอล การกลับมารับใช้ทีมชาติยังคงเป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญสำหรับหัวใจนักเตะตัวเล็กๆคนนี้เสมอ ท่านผู้ชมครับ ณ เวลานี้เราคนไทยมีหน้าที่สำคัญครับ ในการให้กำลังใจเหล่าขุนพลนักเตะทุกคนที่เดินทางไป ยู เอ อี เพื่อทำภารกิจเพื่อชาติ นำธงไตรรงค์ไปประกาศศักยภาพในสนามฟุตบอล และเมื่อเห็นความทุ่มเทของพวกเขาแล้วครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ถือว่าพวกเขานั้นได้ทำหน้าที่ตัวแทนของคนไทยได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับ สำหรับทีมชาติไทยครับมีโปรแกรมลงสนามในเกมอุ่นเครื่อง สอง นัดนะครับ พบกับทีมชาติโอมานในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม และทีมชาติทาจิกิสถานวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ก่อนจะทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ โดยมีโปรแกรมการแข่งขันวันที่ สาม มิถุนายนพบกับอินโดนีเซียนะครับ วันที่ เจ็ด มิถุนายนพบกับเจ้าภาพ ยู เอ อี และวันที่ สิบห้า มิถุนายนพบกับมาเลเซียครับ สุดท้ายนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ ชายผู้นี้เนี่ยจะไม่ใช่แค่ตำนานนักฟุตบอลไทยครับ แต่เจชนาธิป สรงกระสินธ์จะเป็นตำนานนักกีฬาทีมชาติไทยครับ เป็นตำนานนักกีฬาตัวแทนคนไทย หกสิบเก้า ล้านคน ที่จะถูกยกย่องกล่าวขานไปอีกนานแสนนานครับ ท่านผู้ชมครับในวันนี้ทางช่องเราไม่ได้มีความคิดเห็นชาวต่างประเทศมาฝากกันนะครับเนื่องจากพยายามหาแล้วในเรื่องของการมาช่วยทีมชาติของชนาธิปว่ามีความคิดเห็นชาวต่างชาติเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าก็หายากมากครับก็เลยไม่มีมาฝากกันในวันนี้ครับอย่างไรก็ตามครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆที่จะนำมาฝากกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ